สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงติหินารัตกิจ ชื่อเล่นชื่อน้องนุ้ย อายุสิบปี มาจากชลบุรีค่ะ
น้องนุ้ยใครพามาประกวดลูก
พ่อแม่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่แล้วคุณพ่อคุณแม่ทำงานอะไรอยู่คะ
ทำงานก่อสร้างค่ะ
ก่อสร้างแล้วหนูล่ะหนูไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ไหมลูก
ค่ะ บางทีค่ะ
บางทีเพราะหนูยังเรียนอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โรงเรียนอะไรที่หนูเรียนอยู่ลูกนุ้ย
โรงเรียนอนุบาลวัดอู่ตะเภาค่ะ
วัดอู่ตะเภาทำไมถึงชอบร้องเพลงอะครับ
พี่นิ้งร้องเพลงค่ะ หนูเห็นพี่นิ้งร้องหนูก็เลยร้องตามค่ะ
พี่นิ้งคือใครครับ
เป็นพี่สาวของหนูค่ะ
แล้ววันนี้พี่นิ้งมาเปล่าลูก
ไม่ได้มาค่ะ
พี่นิ้งไม่ได้มาแล้วใครเป็นคนสอนทั้งนุ้ยและนิ้งร้องเพลงอะลูก
พ่อกับแม่ค่ะ
อ่ะก่อนร้องอยากขอกำลังใจจากใครลูก
พ่อแม่ค่ะ
อ่ะพูดเลยพูดถึงท่านเลยลูก
พ่อจ๋าแม่จ๋า หนูขอให้พ่อกับแม่มีความสุขกับหนูนะคะ
อ่ามีความสุขในการฟังเพลงที่นุ้ยจะร้องเพลงใช่ไหมลูก
ค่ะ
เพลงอะไรลูก
กอดหมอนนอนหนาวค่ะ กอดหมอนนอนหนาวร้าวสวงใน ยามนี้ต้องเปลี่ยวใจ ที่คลายรักไปจากน้อง ทนขมขื่นกล้ำกลืนแต่น้ำตานอง ในฤทัยหม่นหมองครองแต่ความช้ำ หน้านี้หน้าหนาวสาวคร่ำครวญในหัวอกรันจวนปวดใจทุกคืนกลืนกล้ำ ก่อนนั้นผูกพันสัญญาหวานคำรักเคยสุขเลิศล้ำยังจำถ้อยคำได้ไหม ยามนิทราเหน็บหนาวร้าวฤดี อ้อมกอดพี่อบอุ่นและมีความหมายยังซาบซึ้งตรึงใจอยู่ไม่รู้คลายเคยมั่นหมายกลับกลายใจ เหงา